สวัสดีครับ วันนี้ท่านอยู่กับช่อง PD Auto Car วันนี้เรามีรถมานำเสนอนั่นคือเจ้า Toyota Hilux Vigo 4 ประตู 3.0 เกรด G 4 Wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2004 หากใครกำลังหารถ 4 ประตูหรือรถสำหรับลุยคันนี้รอท่านอยู่ครับ เรามาชมรายละเอียดกันที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับ โดยด้านหน้าจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำคาด ด้วยแถบโครเมียมพร้อมโลโก้โตโยต้าตรงกลางครับ ในส่วนของไฟหน้า สภาพมีหมองบ้างตามอายุการใช้งานครับ แต่ยังคงให้แสงสว่างที่ชัดเจน ไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้นะครับตรงกันชน ดวงโตๆเลยครับ สามารถเพิ่มทัศนวิสัยการมองเห็นขณะหมอกลงจัดได้เป็นอย่างดีครับ คันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งกระจกมองมุมอับมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ส่วนฝากระโปรงจะมีช่องระบายอากาศสำหรับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ และติดตั้งชุดแต่งตะแกรงกันใบไม้มาให้เรียบร้อยครับ ต่อมาที่ด้านข้างนะครับ มาพร้อมโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ และชุดแต่งกาประตูติดตั้งมาให้ครับ กระจกมองข้างมือเปิดประตูฝาถังน้ำมันเป็นแบบโครเมียมครับ สภาพสีรอบคันยังสวยดูดีครับ อาจจะมีรอยบ้างตามการใช้งาน บันไดข้างมีมาให้นะครับ เนื่องจากรถค่อนข้างสูง จึงช่วยในเรื่องขึ้นลงรถให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ คิ้วกันศาสตร์ประตูมีมาให้ทั้ง 4 บานครับ กระจกติดฟิล์มกรองแสงมาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บานนะครับ ส่วนสภาพก็อาจมีเสื่อมบ้างตามอายุการใช้งานครับ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมติดรถ ยางติดรถเป็นยาง AT สภาพตามอายุการใช้งานครับ ขยับมาที่ด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับกระบะขนาดใหญ่ โลโก้สติ๊กเกอร์ 4x4 ยังอยู่ครับ ตัวกระบะท้ายติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงาน สามารถป้องกันรอยขีดข่วนจากการบรรทุกของได้เป็นอย่างดี ส่วนหูยึดของในกระบะท้ายมีติดตั้งมาให้ 4 จุดครับ ในส่วนของฝาท้าย มือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียม ไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งบริเวณฝาท้ายครับ โคมไฟท้ายยังสวยครับสภาพไม่แตกไม่ร้าว กันชนคันนี้เป็นกันชนสไตล์โครเมียมครับหรูหราเป็นกันชนเดิมติดรถครับ มาต่อกันที่ภายในครับ ภายในกว้างขวางสะอาดครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสีก้าน ดูแข็งแรงหมุนง่ายจับถนัดมือ หน้าปัดเรือไมล์บอกข้อมูลต่างๆ ที่จำเป็นครบถ้วนชัดเจนครับ ส่วนวิทยุเป็นวิทยุเดิมติดรถครับ ระบบแอร์เป็นแบบปรับมือหมุน ใช้งานง่ายๆครับ ส่วนเกียร์ได้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีด พ่วงด้วยเกียร์ 4 วิน ส่วนช่องเก็บของตรงคอนโซลสามารถล็อกได้ครับ แผงประตูสวยสะอาดครับ เบาะได้เป็นเบาะหุ้มหนังทั้ง 4 ที่นั่ง ที่นั่งแถวที่ 2 กว้างขวางนั่งสบาย มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์ครับ ได้เป็นเครื่องยนต์รหัส 1KD 3000 cc เครื่องดีเซลคอมมอนเรล อัดอากาศด้วยระบบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ให้กำลังแรงบิดแรงม้าที่สูงครับ เหมาะสำหรับการลุยเป็นอย่างมาก และราคาของรถคันนี้อยู่ที่ 263,000 บาทครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับ หากสนใจ สามารถติดต่อกับเจ้าของรถหรือผู้ขายได้ โดยตรงครับ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปครับ ทางเราเป็นเพียงช่องทางการนำเสนอเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายแต่อย่างใด และฝากเตือนเรื่องหนึ่งก็คือไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณีนะครับ ควรไปตรวจสอบเอกสาร และดูรถตัวจริงด้วยตัวท่านเอง ก่อนดำเนินการตกลงซื้อขายครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ